เพลงนี้ชื่อเพลงว่าความเยาว์ครับผม
ฉันเขียนเพลงนี้เมื่อฉันอายุยี่สิบแปด ความจริงที่ฉันพอมีได้จำเรื่องแปลก จะแปลกแค่ไหนก็ตามไม่ทันเรื่องแปลกใหม่ๆที่ฉันเจอทุกนาที
ใครร้องได้มาด้วยกันเลยเนาะมา
มีใครสักคนบอกฉันเมื่อตอนสิบขวบ ว่าการเติบโตจะทำให้ฉันเจ็บปวด ฉันจำวันนั้นได้เป็นอย่างดีแต่ใครคนนั้นไปไหนไม่รู้ตอนนี้ หนังสือเรียนสอนให้คิด แต่ไม่มีใครสอนให้ใช้ชีวิต
One two three
แต่ไม่รู้ว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ฉันจะใช้ชีวิตให้ดีและดูเหมาะสมสักที เพราะฉันกำลังหลงทาง ให้เขาคนอันใหญ่ ที่ชื่อว่าโลกใบนี้ เคยนึกว่าฉันเข้าใจชีวิตทุกอย่าง เวลาผ่านไปกับกายไม่รู้สักอย่าง เพียงความคิดวัยเด็กของฉันจะเชื่อว่าฉันจะไปได้ดีสักทาง ซ้ายจะขวาทางไหนฉันก็ไม่ชัวร์ หลังไม่ได้จะคงไปฉันก็กลัว ทุกคำที่ดังที่ใต้นำทาง ชีวิตกี่ทิศทางก็ล้วนมืดมน วินาทีผ่านไปทุกวัน ความอยากในใจฉันยังคงมีหวัง
ใครร้องได้อีกสักปุ๊บมา
หนึ่งสอง
สาม
แต่ไม่รู้ว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ฉันจะใช้ชีวิตให้ดีและดูเหมาะสมสักที เพราะฉันกำลังหลงทาง ให้เขาคนนั้น ใหญ่ ที่ชื่อว่าโลกใบนี้ เด็กห้าขวบคนหนึ่งมีคำถาม ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อสิ่งใด วันเวลาผ่านไป เด็กคนนั้นยังไม่ได้
ผมชอบมุมนี้นะครับเวลาที่ผมมายืนตรงนี้เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต่างอะไรกันเลย พวกเราเป็นเพื่อนกันทั้งหมดไม่ว่าคุณจะรู้จักกันหรือไม่ก็ตาม และที่ทุกคนนั่งอยู่เนี้ย ว่านอนสอนง่ายเหมือนตอนเด็กเลยใช่ไหมครับ ตอนอยู่ที่บ้าน เชื่อคนง่ายแบบนี้ปะ
โดนเขาหลอกบ่อยครับ
แล้วตอนเรียนประถมอ่ะเชื่อคำโกหกเพื่อนบ่อยไหม เวลาเพื่อนโกหกอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อใช่ปะ ตอนประถมเนี่ย เราเล่นอะไรมันง่ายกว่านี้ถูกต้องใช่ไหมครับดีดลูกแก้วเอ่ยอะไรเอ่ย เนอะ มัธยม ใครแก้ศูนย์แก้รอบ่อยบ้างครับขอดูมือหน่อย โอ้ยสอบตกกันเหรอ
โซนแล้วมสองเก็บหมดเลย
ระหว่างมัธยมตอนสอบตกเรื่องเรียนกับสอบตกเรื่องความรักอะไรยากกว่ากันครับ
ความรัก
แล้วความรักตอนมัธยมกับตอนมหาลัยอะไรยากกว่ากันครับ
มหาลัย
และตอนมหาลัยความรักกับทีสิทธิ์ที่ไม่จบสักทีอะไรยากกว่ากันครับ คุณยังคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ ใครอยู่วัยทำงานบ้างขอดูมือหน่อย ทำงานเพื่อเหี้ยอะไรกันอยู่ครับตอนนี้ มีหนี้สินป่ะมีคนต้องส่งเงินป่ะมีความรักที่ต้องดูแลป่ะแล้วตัวพวกมึงอ่ะดูแลอะไรกันอยู่ไหมครับ ทุกคนใช้ชีวิตตามความฝันกันได้อยู่หรือเปล่าครับ หรือใครที่ทิ้งความฝันไปแล้วแล้วหลงทางอยู่ตอนนี้ผมขอเสียงดังๆสักหนึ่งทีที่ได้ไหม เหมือนผมพูดสคริปต์เดิมเลยใช่ไหมครับใครที่มาครั้งที่แล้ว คนที่เจอกับเราครั้งที่แล้วยังเก็บความเป็นเด็กไว้ในใจอยู่ไหมครับขอเสียงหน่อย แล้วคนที่เพิ่งมาตอนนี้ใครที่รู้สึกท้อแท้อยู่แล้ววันนี้เชื่อว่ากลับไปบ้านส่องกระจกและชีวิตกูจะดีขึ้นจากนี้และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแน่ๆปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้สามารถยืนขึ้นได้แล้วกอดคอกันและโยกหัวตามจังหวะคุณจะอยากกอดคอกันหรือคุณอยากจะวิ่งรอบผมอีกสักหนึ่งทีเหมือนตอนต่อรถไฟคุณก็ทำได้ทำอย่างที่คุณอยากทำให้ความเป็นเด็กในใจคุณนำพาไปเพื่อให้ชีวิตนี้ไม่เสียดายที่เกิดมาขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่รักผม
ไม่ได้ว่าฉันจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ฉันจะตัดสินใจไม่แน่และก็ ไม่รู้ว่าฉันควรจะทำอย่างไรต่อไปเท่าไหร่ฉันจะอยู่ในตัวที่ถูกอย่างน้อยดี ทำไมรู้ว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ที่จะใช้ชีวิตให้ดีและดูเหมาะสมเสียที
ที่ชื่อว่าโลกใบ
ฉันเขียนเพลงนี้เมื่อฉันอายุยี่สิบแปด ทุกวันแต่งงานฉันไปมีแต่เรื่องแต่ จะไปแค่ไหนก็ไม่เป็นไรเด็กน้อยคนนั้นจะได้ทำความเข้าใจ ชีวิต ชีวิตอะไรนะ
พวกเราคือ The Darkest Romance จาก Gene Lab ครับผม พวกเราขอขอบคุณทุกคน ทั้งทีม Volume Live House และทุกคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ ทุกคนที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นและทำให้ค่ำคืนสุดพิเศษคืนนี้เกิดขึ้นขอบคุณทุกวงที่มาเล่นขอบคุณทุกคนที่มาใช้เวลาด้วยกันในวันนี้พวกคุณสุดยอดมากๆครับขอบคุณมากครับ เรามาจบค่ำคืนนี้ เรามาจบเพลงนี้ ด้วยสี่พยางค์สุดท้าย ไปด้วยกันนะ
ไปแดกเบียร์กัน
พอผมนับหนึ่งสองสามสี่
แก้กลุ้มสักที
ผมอยากได้ยินทุกคน ไม่ใช่ตะโกนว่าแก้กลุ้มใครพูดเมื่อกี้ แก้กลุ้มของคนนู้น ผมอยากได้ยินทุกคนตะโกนด้วยกันดังๆด้วยคำว่าชีวิตสักที และผมอยากได้ยินทุกคนตะโกนให้ดังที่สุดยาวที่สุด
นอน
ทำให้ ทุกคน ที่อยู่ที่นี่ด้วยกันทำให้วอลลุ่ม ได้จดจำพวกเรา ทำให้ทุกคนได้จดจำความรู้สึกดีๆนี้ร่วมกัน ก่อนจะกลับบ้านเพื่อส่องกระจกและบอกตัวเองว่า พวกเราทุกคนโคตรโชคดีที่ได้เจอกันและมีชีวิตอยู่เลยวะปรบมือให้ตัวเองอีกทีครับ หนึ่งสองสามสี่ชีวิตสักทีดังที่สุดยาวที่สุดทุกคนพร้อมนะครับ
นอนเถอะเสียที
หนึ่ง สอง
ชีวิตเสียที ขอบคุณทุกคนมากครับ